สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
อ่ะมาถึงคุณจันเพนหรือว่าคุณเพนบ้างมีปัญหาผื่นแพ้อีกโรคเดียวกันเลย แพ้อะไรฮะ
อาจจะเป็นพวกสารเคมีก็ได้นะคะเพราะว่าเพนเป็นแม่บ้าน
โอ้ แพ้อะไรฮะ
อาจจะเป็นคืออาจจะเป็นสารเคมีที่เราซักผ้า
สารเคมีที่ว่า ผงซักฟอก
ค่ะคือหมายถึงว่าเพนทำงานอยู่ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ห้องผ้าของโรงพยาบาล
น้ำยาปรับผ้านุ่ม อืมอืม
ค่ะ แล้วก็มันจะมีสารเคมีในการซักผ้าใช่ไหมคะ
ครับ
คือมันก็จะมีสูตรของเขาว่าซักผ้าเราต้องใช้สูตร1สูตร2อะไรประมาณนี้
อืมอืม
หรือว่าซักผ้าเลือดมันก็จะต้องเป็นสูตรสีที่กำจัดคราบเลือดออกจากผ้าประมาณนี้ค่ะ
อ๋อฮะโอ้ก็อยู่กับเคมี
ใช่ค่ะ
สารพัดเลย
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วคือเวลาเขาขึ้นเนี่ยเขาก็จะแล้วแต่ว่าเขาจะขึ้นช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ทำงานมานานหรือยังครับ
นานค่ะอยู่ที่โรงพยาบาลก็ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ห้องผ้าก็4 ปีอะ
4 ปีแล้วทราบเมื่อไหร่ว่าเราแพ้ไอสารเคมี
ค่ะ ก็พอเราเข้าไปทำงานเนี่ยอาการผื่นมันจะขึ้นไงคะเพราะปกติที่เราไม่คือสมัยก่อนยังไม่ได้ทำงานของโรงพยาบาลเนี่ยอาการแพ้ผื่นเราจะไม่มี
อืม อ๋อแต่พอมาทำงานที่นี่ปั๊บ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้นทำงานก็รู้แล้วล่ะ
ค่ะ
ว่าแพ้สารเคมี
ค่ะ
มันขึ้นเป็นลักษณะเป็นผื่น
เป็นผื่นนะคะ
ตามมือหรือที่เราสัมผัสโดนหรือว่า
ก็ขึ้นทั่วไปแล้วแต่ว่าเขาประสบเหมาะจะขึ้นนะคะ
ไม่มันขึ้นเพราะกลิ่นหรือไอหรือเราไปสัมผัสโดน
มันอาจ จะเป็นกลิ่นก็ได้ค่ะเพราะมันมีทั้งฝุ่นผ้าด้วยนะคะ
ครับครับ
ค่ะในห้องผ้า
อืม
มันอาจจะเป็นเนี่ย อาจจะเป็นการที่เราสูดดมเข้าไป
สูดดมเข้าไปด้วย
ค่ะ
ขึ้นรุนแรงแค่ไหนฮะ
ก็ ถ้าแรงที่สุดจะต้องฉีดยานะคะเพราะว่ามันขึ้นมากอ่ะ
แพ้หมดเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ยาแก้แพ้ทาน
ก็มีต้องมีติดกระเป๋าทุกวันเลยค่ะ
ก็คือต้องทานเป็นประจำเลย
ใช่ค่ะ
เพราะคุณต้องสัมผัสกับไอ้พวกนี้ทุกวัน
ถูกค่ะ
โอ้โห
ก็คือต้องทานเกือบทุกวันเลยนะคะ เพราะหมอเขาจะสั่งให้เลยแบบ5
อืม
แผง6 แผงเงี้ยก็คือต้องติดกระเป๋าไว้เลยนะ
ติดตัวไว้เลย
ใช่ค่ะ
พอเช้าจะเริ่มเข้าทำงานปุ๊บกินก่อนเลย
ใช่
โอ้โหแล้ววันหนึ่งต้องทานกี่ครั้งฮะ
ก็วันละเม็ดอะค่ะ
วันละเม็ดแต่ยาแก้แพ้ทานแล้วง่วงไม่ใช่เหรอ
ค่ะ มันมีบางตัวนะคะที่ทานแล้วไม่ง่วงที่ทางอาจารย์เขาจ่ายมาให้นะคะ
อ๋อมีตัวที่ทานแล้วไม่ง่วง อ่าฮะ
ค่ะ
อ่ะมีผื่นแพ้มีกระเพาะ แล้วก็มีเชื้อราในร่มผ้าเป็นยังไงครับเชื้อราที่ว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ เชื้อรามันก็จะขึ้นตามตัวนะคะมันก็จะคันนะคะ
อืม อืม
มันก็คันเหมือนกันเป็นคันเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่เราเห็นนะ
ตามข้อพับตาม
ใช่ค่ะ
อืมอ่าฮะแล้วที่อื่นมีขึ้นไหมฮะ
ไม่มีค่ะจะขึ้นคืออาจจะเป็นเพราะเราคือทำงานอยู่ห้องผ้าแล้วเขาไม่มีแอร์คือเหงื่อมันจะเยอะใช่ไหมคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเหงื่อมันเยอะเชื้อราพวกนี้ก็จะขึ้นมานะค่ะ
ครับครับเพราะฉะนั้นเวลาเข้าทำงานก็ไม่มีความสุข
โอ้สุดๆเลยค่ะเพราะว่าข้างคือห้องทำงานมันจะอยู่ดาดฟ้าใช่ไหมคะดาดฟ้ามันคือจะร้อน
ครับ อืม
ค่ะมันจะร้อนเพราะว่า
ไหนจะทั้งร้อน
ค่ะ
ไหนทั้งจะเป็นผื่น
ใช่ค่ะ
อาจารย์ครับไอ้ผื่นคันพวกนี้หรือว่าคนที่เป็นภูมิแพ้นี่มันมาจากสาเหตุอะไรครับ
คือภูมิแพ้มันคงจะแยกกับผื่นนะฮะกับผื่นที่
ครับ
ราในร่มผ้า
คนละอย่างกัน
คนละอย่างกันคือภูมิแพ้ก็อาจจะแพ้สารเคมีอย่างที่น้องเขาว่า
ครับ
นะฮะ ก็อันนี้ก็ทุกคนมีโอกาสเป็นนะฮะโดยเฉพาะคนที่ระบบภูมิคุ้มกันค่อนข้างไวกว่าปกติ
อืม ครับ
แต่สำหรับเชื้อราหรือว่าเชื้อยีสต์เนี่ยหรือว่าเชื้อแบคทีเรียบางอย่างเนี่ยคือเรามีอยู่แล้วอ่ะตามผิวหนังเราอ่ะ
อืม
คือไม่ใช่ว่าไม่มีนะมันมีอยู่แล้วแต่ว่าพวกนี้
ครับ
มันจะขึ้นได้อย่างเชื้อราเนี่ยก็คือเมื่อมีความอับชื้น
ครับ
พอเหมาะสำหรับเขา แล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าอากาศร้อนเนี่ยมันก็จะขึ้นได้ค่อนข้างดี
อืม
นะฮะบวกกับเหงื่อ
จากวิธีที่ของคุณเพนเป็นอย่างเงี้ยฮะ น่าจะเป็นภูมิแพ้ มีเชื้อราในร่มผ้า
ก็ ค่ะ
เราแก้ยังไงโดยปกติทางการแพทย์ทั่วไป
คือปกติถ้าเป็นภูมิแพ้ก็ใช้ยาแก้แพ้
ครับ
เหมือนที่น้องเขาบอกอะตอนนี้มันมียาแก้แพ้ที่ออกมาใหม่ๆ
อือฮึ
พวกนี้ฤทธิ์จะยาวนานทานวันละเม็ดเดียวแล้วก็ไม่ค่อยง่วงนอนนะฮะ
ครับ
ส่วนเชื้อราก็ทาครีม รักษาเชื้อราก็ได้ละนะฮะค่ะ
อืม อ๋อ เสร็จแล้วใครแนะนำให้รู้จักเรื่องราวของบิมครับ
คุณยานิสาค่ะ
อือฮึเขาบอกว่ายังไงครับ
ก็ตอนแรกเขาก็บอกว่าคุณเพนน่าจะลองทานตัวสีเขียวนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะเพนก็บอกตอนแรกเพน
เขาไปเจอคุณเพนตอนไหนตอนที่ยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่าหรือว่าย้ายมาที่ใหม่แล้ว
ยังไม่กล้านะ ย้ายมาที่ใหม่เพราะว่าเป็นเพื่อนกันค่ะ
อ่าอ่าฮะ
เป็นเพื่อนกันมานานแล้วอะค่ะ
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้เราก็บอกว่าคุณเพนน่าจะลองนะเลยบอกว่าคุณยานิสาบอกอย่าพึ่งเลยยังทำใจรับไม่ได้ประมาณเนี้ยค่ะแต่พอจนแล้วจนรอดประมาณเดือนมีนาค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เลยลองทานเพราะว่ามันเป็นมากไงคะ
เอ้า
ก็เลยลองทาน
ย้ายงานแล้วก็ยังเป็นอีก
มันคือเป็นเพราะว่าเราอาจจะอยู่ในที่อับด้วยไงคะเพราะเรายังทำงานในตำแหน่งของแม่บ้านอยู่นะคะแต่ว่าเราไม่ได้อยู่โรงพยาบาลในส่วนของสารเคมีเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
อืม เอ้าพอย้ายมาเป็นแม่บ้าน
ค่ะ
แล้วรู้ไหมว่าต้นเหตุที่แพ้คือแพ้อะไร
ก็น่าจะเป็นสิ่งที่มันสะสมอยู่ในร่างกายเราก็ได้นะคะ
อาจารย์ครับสะสมได้ไหมอาการ
เพราะว่า ก็สารเคมีมันอาจจะมีสะสมอยู่ในร่างกายเราประมาณนี้ค่ะ
เออ
คงจะไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ
ครับ
แต่ว่าถ้าทำงานในลักษณะของแม่บ้านเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะเจอฝุ่นเจออะไรพวกเนี้ยถ้าเขาเคยแพ้แล้วเขาก็จะแพ้ตามปกติค่ะ
อืมอืม มันก็จะแพ้ตลอด อ่าฮะ คือวิธีการรักษาของทางการแพทย์ปัจจุบันก็คือให้แค่ยาแก้แพ้
ก็ใช้ยาแก้แพ้ค่ะ
ซึ่งมันจะไม่หาย
ก็รักษาอาการ
รักษาแค่อาการ
เฉพาะอาการที่เกิดขึ้น
อ๋อแต่ถ้าเมื่อไหร่กลับไปเจอตัวเร้า
นะ ก็เป็นอีก
ก็จะขึ้นอีก
ค่ะ
อย่างกรณีของคุณเพนก็คือก็กลับมาอีก
ก็กลับมาค่ะ
แล้วตัดสินใจว่าทำไมจะต้องบิม
ก็คุณยานิสาบอกว่าน่าจะกินดูนะคุณเพนประมาณนี้ค่ะเพนว่าอ่ะ
อืม
ลองก็ลองก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเพนเป็นโรคกระเพาะด้วยไงคะ
อ่าฮะ
แต่หลังจากกินทานบิมไปนะคะประมาณอาทิตย์หนึ่ง อาการพวกนี้จะหายไปอะค่ะ
อะไรหายก่อนครับ
เชื้อ ภูมิแพ้ค่ะ
ภูมิแพ้
ค่ะ
เป็นเพราะไม่โดนสิ่งเร้าหรือเปล่า
ก็อาจจะใช่แต่ว่าไม่แต่ว่าเพนเป็นกระเพาะด้วยไงคะ
อืม
เพนทานเพราะว่าเป็นคนที่มีลมในกระเพาะเยอะ
ครับ
ทานอาหารไม่ค่อยเป็นเวลา
อืม
ใช่ไหมคะ แล้วก็พอหลังจากที่ทานบิมไปเนี่ยอาการผื่นแพ้ที่ตัวแล้วก็กระเพาะคือเป็นลมในกระเพาะนี่จะไม่มี
อืม หายเลย
หายค่ะ
ทานยังไงครับ
ก็เพนทานก่อนนอน2 เม็ดค่ะ
ทานเฉพาะก่อนนอน2 เม็ด
ค่ะ
กี่วันเห็นผลครับ
7 วันนะคะ7 วันจริงๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นคนที่มีลมในกระเพาะมาก
อืม ซึ่ง7 วันนี้ไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมอะไรเลย
ไม่ได้เปลี่ยนค่ะ
ทำงานก็ยังทำงานเหมือนเดิม
ปกติค่ะ
อาหารก็คงจะทานอย่างเดิมแหละไม่ได้เปลี่ยนรสชาติ
ทานอย่างเดิมค่ะ
แต่7 วันนี้เห็นรู้สึก
ใช่ค่ะ
เออ จะบอกว่าแปลกก็แปลกแปลกไหมครับอาจารย์ครับ
ที่หายเร็วเนี่ยนะฮะ
อืม
ไม่แปลกครับผมที่ผมถามอาจารย์นำไพก็คือว่าทำไมถึงมีลม ในกระเพาะสาเหตุของมีลมในกระเพาะ
ก็มันมีหลายสาเหตุ อย่างบางคนทานอาหารเร็วๆเนี่ยนะคะ
ครับ
เราจะกลืนลมเข้าไปด้วย
อืมอืม
นะคะ
ไม่ย่อย
จะมีบางคนที่ทานข้าวแล้วท้องจะป่องหน่อยนึง
อืม เป็นครับยุคนี้เป็นเยอะเลย
เป็นเพราะว่ากินเร็วเกินไป
คือทานเร็วเคี้ยวไม่ละเอียด
เคี้ยวไม่ละเอียดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกินไปด้วยคุยไปด้วยเราก็ลมเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
หรือสาเหตุอื่นก็คือว่าอาหารไม่ย่อย
<laughs> ครับ
พออาหารไม่ย่อยมันก็ เกิดการ
มีแก๊สขึ้น
มีแก๊สขึ้นมานะฮะอันนี้ก็ได้ค่ะ
อืม อืม ครับ
ครับกรณีนี้ถ้าหากจะเป็นโรคกระเพาะก็เป็นระยะเริ่มต้นน่ะ ถ้าระยะเริ่มต้นนี่การผลิตภัณฑ์ของเราบอกว่าเรื่องเด็ก
เรื่องเด็กๆเลยนะฮะซึ่งมันอาการมันวิธีการมันเข้าไปทำปฏิกิริยาคล้ายๆกันไหมครับอาจารย์
ๆนะฮะ ครับครับคล้ายๆกันครับส่วนกรณีที่อาการ
อืม
ภูมิแพ้หาย
ครับ
ภูมิแพ้นี่ไม่ใช่เกิดขึ้นจากการแพ้ภูมิตัวเองนะฮะไม่ได้เกิดจาก
อืม
autoimmune นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อไม่ได้เกิดขึ้นจากการแพ้ภูมิตัวเองหรือ autoimmune เนี่ย ก็เราก็สามารถที่จะลด TH2 ได้โดยการใช้ตัวสีเขียวเนี่ยครับโดยหลักการก็คือไปเพิ่มเม็ดเลือดขาว T helper
Helper ครับ
1 แล้วก็ T
Regulator
regulator ทั้งสองตัวมันจะไปกด
อ่า
T helper 2 นะฮะซึ่งก็ทำให้อาการภูมิแพ้ก็หายไป
ครับ ทุกวันนี้หายดี
นะ
หายดีไม่ต้องพกยาเลยค่ะ
เคยลองกลับไปที่ทำงานที่ โรงซักผ้าดูไหมฮะ
เคยไปอะค่ะแต่ว่าไม่แบบเดือนหนึ่งอาจจะประมาณครั้งสองครั้งอะไรเงี้ย
แล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
ไม่อยากขึ้นไปเลย
<laughs> ไม่กล้าไม่กล้าแล้วใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เออแต่ทุกวันนี้ก็คือทำงานได้ตามปกติ
ตามปกติค่ะ
ไม่แพ้ไม่
ไม่มีอาการแพ้
กระเพาะก็หายดี
ใช่ค่ะ
แล้วเชื้อราล่ะฮะ
เชื้อราตอนนี้ก็ถ้าอย่าง100%ก็จะเหลือประมาณสัก10%นะคะ
นานๆจะขึ้นที
ใช่ค่ะ
โอ้ก็ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะ
ดีขึ้นค่ะ
นะฮะเห็นบอกว่านอนหลับสบายด้วย
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
ครับ
<laughs> อาจารย์ครับตอบข้อนี้หน่อยเนี่ย
ก็กรณีเชื้อราหายเนี่ยก็เป็นผลพวงของการสามารถในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียราไวรัสรวมทั้งเซลล์มะเร็ง
อืม เซลล์มะเร็งด้วย
นะฮะ ซึ่งเป็นผลจากการที่เรามีไอ้สองตัวเนี่ยคือ TH1 เพิ่มขึ้น
ครับ
พอ TH1 เพิ่มขึ้น เม็ดเลือดขาว
อืม
ซึ่งเป็นตัวจัดการกับสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายเชื้อราแบคทีเรียไวรัสแล้วก็มะเร็ง
ครับ อืม
มันก็เพิ่มความสามารถในการทำได้ดีขึ้นนะอาการเหล่านั้นก็จะหายไปนะครับ
ครับ
ระยะเวลาตอนนี้ผมว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีมากที่จะผมขอแทรกอาการที่ไวรัสของไวรัสที่มันแพร่ขยายตัวอยู่ในตอนนี้
ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ใช่ไหมอาจารย์อ่า
ครับที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้นะครับ ที่เราพบว่า เอนโทรไวรัส
โรค
71นะ
มือเท้าปาก
มือเท้าปากนะครับ
อืม
พวกนี้เดี๋ยวอาจารย์อำไพเมื่อกี้เราเพิ่งจะคุยกันว่าเราน่าจะเอาความรู้ตรงนี้มาเปิดเผย
ครับ
นะฮะหรือเผยแพร่ให้กับผู้ฟัง
อ่ะขยายความนิดนึงครับอาจารย์ครับมือเท้าปากคือเป็นโรคเกี่ยวกับอะไรยังไงครับแล้วก็บิมเราช่วยได้ไหม
เผื่อว่าจะได้ครับ
สำหรับโรคนี้นะคะมันก็เกิดจากไวรัสชนิดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งจะเห็นว่า ถ้าเราอ่านตามข่าวเนี่ยจะมีอันตรายถึงชีวิตนะคะที่มีอันตรายถึงชีวิตเพราะว่าเชื้อตัวนี้มันค่อนข้างจะทำให้เกิดอาการผิดปกติรุนแรง
ครับ
โดยเฉพาะอาการทางระบบประสาทนะคะ แล้วก็ตอนหลังเขาพบว่า มันไปทำให้เยื่อหุ้มสมองเนี่ยนะคะ
อืม
โดยเฉพาะบริเวณก้านสมองเนี่ยอักเสบด้วย
ครับ อ่าฮะ
ซึ่งสมองส่วน ก้านสมองเนี่ยนะคะ มันจะควบคุมทั้งระบบไหลเวียนเลือดแล้วก็ระบบหายใจ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยค่อนข้างสำคัญ และนอกจากนี้เขาพบว่าจะพบอาการปอดบวมด้วย
อืม ครับ
ซึ่งอาการปอดบวมนี้ก็อันตรายเพราะว่ามันจะเกิดน้ำคั่งในปอดแล้วก็ทำให้หายใจไม่ได้
อืม อืม
นะคะ
เสร็จแล้วบิมจะเข้าไปทำอะไรยังไง
เดี๋ยวอาจารย์พิเชษฐ์คงตอบ
ครับเมื่อตะกี้นี้เราไปดูว่าสิ่งที่บิมสร้างในร่างกายเนี่ย
ครับ
นอกจากพูดถึงการเพิ่มขึ้นของ TH1 เซลล์เม็ดเลือดขาว T helper 1นะครับ
ครับ
แล้วก็เม็ดเลือดขาวที่เรียกว่า Treg ตัวที่ควบคุมไอความมากเกินไปทั้งหลายแหล่ของ T helper cell ทั้งหลายนะฮะการเพิ่มขึ้นของ TH17 นะฮะ
อืม
T helper 17 จากการทดสอบของเราที่ ห้องแลบที่มหาลัยเชียงใหม่นะครับในศูนย์เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์การแพทย์ของศาสตราจารย์ดร.วัชระกสินเลิกซึ่งเป็นนักภูมิคุ้มกันวิทยาอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ครับ ครับ
รางวัลดีเด่นมา3 ปีซ้อนแล้วนะครับก็พบว่า จากการใช้แคปซูลสีเขียวกาซิเนียของเราเนี่ย4แคปซูลต่อวันเป็นเวลา15 วัน มีการเพิ่มขึ้นของ TH17 5 เท่า ปัจจุบันนี้ TH17 เนี่ยเป็นแม้ว่าจะเป็นเม็ดเลือดขาวชนิดที่เพิ่งพบ มีความสนใจทั่วโลกอย่างจำนวนมากเลยเพราะว่าจะมีความพยายามที่จะเพาะ TH17 โคลน TH17 ขึ้นมาเพื่อจะใช้รักษาโรคนะฮะ
อืม ครับ
โดยเฉพาะยิ่งมะเร็งนะครับ
อืม
TH17 เนี่ยเราก็พบว่าสามารถที่จัดการกับเชื้อไวรัสได้ฉมังมากๆนะครับ
ครับ
และตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีการมีข้อมูลชัดเจนว่า TH17 จัดการกับเชื้อไวรัสเอนโทรไวรัส ตัวนี้
ครับ
71 ตัวนี้โดยตรงนะฮะยังไม่มีข้อมูลแต่ที่มีข้อมูลก็คือว่าเด็กที่ป่วยจะมี TH17 สูงมาก
สูงมาก
สูงมากหมายความว่ายังไงคิดว่า ไวรัสนี้ไปสร้าง TH17 หรือ
อืม
ไม่ใช่หรอกครับ
อืมฮึ
พอเข้าไปในร่างกายเพราะร่างกายพยายามที่สร้าง TH17 มาจัดการกับไวเอนโทรไวรัส
อืม
71 ตัวนี้นะครับคือถ้าหากว่าร่างกายเราพยายามสร้างเราไปช่วยเขาสร้างได้ไหม
ครับ ไม่ได้ฮะ
เราไปช่วยเขาสร้างสิ
อ๋อเราไปช่วยเขาสร้างอ่าฮะ
นะ เพราะว่าร่างกายพยายามสร้าง TH17 มาจัดการกับเอนโทรไวรัส 71 ไง
อ๋ออ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปกิน แคปซูลนี้ก็
บิมของเราไป
มันก็เพิ่ม TH17
อืม
เข้าไปในร่างกายเพราะความสามารถในการจัดการกับเอนโทรไวรัส
อืมฮึ
71 มันก็จะชัดเจนยิ่งขึ้น
อ๋อถึงบางอ้อแล้วล่ะ